เท่าที่ผมดูมานะครับเขาบอกว่าตัวของสายดาบเนี่ยยังคง meta อยู่นะครับยังไม่ได้ใส่เงาเนาะก็เดี๋ยวคิดเห็นกันยังไงค่อยมาพูดคุยกันกันนะครับก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการปั้นดาบใหม่กันนะครับก็เอามาดู damage ดาบปัจจุบันของผมกันก่อนนะครับดาบปัจจุบันที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวของเอ่อ Dragon Sword ตัวนี้นะครับเลเวลหกร้อยห้าสิบสองนะครับอันนี้นะครับก็ช่างมันนะครับบวกเลเวลไปอีก สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมเราก็ยึดที่ตรงนี้เนาะหกร้อยห้าสิบสองนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ที ที อาร์ จี นะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะครับก็ enchant ประมาณนี้นะครับก็ enchant เนี่ยตันหมดนะขาดไปอันหนึ่งนะเท่าที่ผมดูนะครับเป็น Shadow Shadow เนาะนะครับที่หายไปนะครับอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาทำดาบใหม่กันนะครับเพราะว่าเออมันอัปเดตใหม่เนาะอย่างตัวของ Battle Pass นะครับแล้วก็มาดูกันนะนี่เลยนะครับผมไปทำการเก็บมาแล้วนะครับก็คือนี่ตัวของ ห้าสิบ ตัวนี้นะครับเราจะเอาตัวของ Battle Pass Level ห้าสิบ นะครับทำการรับมาเลยอันนี้อันหนึ่งหรือว่าอันนี้ก็ได้อัพอัพมาให้หมดเลยครับโอเคไปเรามาทำการ craft นะครับแล้วก็แลกเป็นตัวของนี่เลยครับ Dagger ซองจินอูนะครับเราเข้ามานะครับผมก็นี่นะครับก็จะเป็นซองจินอูนะครับก็จะเป็นหนึ่งในดาบ Event นะครับก็อีกหนึ่งวันเนี่ยมีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือประมาณเอ่อเที่ยงคืนนี้นะครับหรือว่าประมาณวันอาทิตย์นะนะครับนี่ก็จะเป็นดาบตัวนี้นะครับผมคิดว่าดาบพวกนี้เนี่ยอาจจะหาได้ ใน Event นะครับที่กำลังจะมาเนาะก็แต่ผมคิดว่าดาบนี้น่าจะแรงอยู่นะครับถ้ามันไม่ใช่เป็นดาบแบบนี้เนาะโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับสำหรับดาบเล่มนี้เนี่ยมาที่ศูนย์นะครับมาดู damage เดิมๆนะครับ damage เดิมๆอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ N O H A G นะครับอยู่ที่ rank ยู อาร์ พัทนะครับสำหรับดาบเล่มนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการใส่กันนะนะครับก็แน่นอนครับสำหรับดาบตัวนี้เนี่ยเป็นซองจินอูเลยแบบนี้ฟันแบบนี้นะครับสองเล่มโอเคก็ถ้าฟันเนี่ยเหมือนเดิมไม่ต้องมาสนใจอะไรครับก็สำหรับสายดาบเนี่ยเราก็ไปทำการนี่เลยนะครับ enchant กันก่อนนะครับแล้วก็มาทำการ enchant ดาบกันเลยโอเควิธีการ enchant ของผมก็จะกดไปนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็ดูว่ามันตันไม่ตันนะก็วิธีการเช็คเนี่ยว่าตันไม่ตันก็ค่อยๆดูกันไปนะครับอย่างตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันตันเท่าไหร่อันนี้ตันที่สิบนะครับ root ตันที่สิบเนาะโอเคผมก็กดไป root ตันที่สิบผมกดไว้นะแล้วก็มี Flame มีโวเบาโวเบาเนี่ยมันไม่ได้ตันสามมันตันสี่นะครับก็คือผมพยายามหาอันตันๆเนาะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะได้ดาบที่ดีในตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับก็ขออนุญาต enchant สักครู่นะครับอาจจะนานหน่อย เอาละครับตอนนี้ผมก็กดมาจนหมดแล้วนะครับสำหรับตัวของดาบแล้วก็ enchant ได้เท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปแลกกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็สำหรับตัวของผงนะทุกคนก็จะเอามาแลกนะครับก็แลกๆให้หมดเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่นะครับก็สำหรับดาบนี้ในคลิปนี้ถ้าไม่ตันนะครับผมก็จะฟาร์มอยู่อย่างนั้นนะครับทุกคน เอาล่ะนะครับก็สำหรับดาบเนี่ยผมได้ทำการทำมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ยัง enchant ไม่สุดนั้นเพราะว่ามันยังขาดตัวของ Shadow ไปนะแต่ว่าดาบตัวนี้ยังไม่มี Shadow นะแต่ว่าดาบตัวนี้เนี่ยขาดคีแน่นอนนะครับมันขาดคีนะทุกคนสำหรับดาบตัวนี้นะเอ้ยแล้วผมไปตีตัวอะไรมาได้เนี่ยงงเลยนะครับอืมเนี่ยก็มันยังไม่มีคีนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอามาใช้นะครับสำหรับดาบเล่มนี้เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้แล้วนี่ครับไปแล้วก็มาที่ stat ตรงนี้นะโอ้โหไว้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  แม่อย่างนี้ stat นี่สวยงามนะครับใส่ได้ทั้งหมดนะครับใส่งูใส่เงาใส่ดาวใส่ดาบโอเคไปครับนี่ใส่มานะครับก็โอ้โหแป๊บเดียวหก ร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ดาบเนี่ยใส่เป็น skill ตัวของเอ่อตีนี่เลยไปเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกมาก่อนเนาะเพราะว่ามันไม่มีแล้วนะครับ โอเค มาทำการใส่เข้าไปนะครับสำหรับตัวของอืม Shadow Break นะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปนี่ครับเป็นตัวของ gem นะครับ gem เนี่ยผมบอกเลยไม่มี ticket นะเราต้องใช้ทั้งหมด เจ็ด อันนะทุกคน โอเคครับเจ็ดอันเนี่ยจะเป็นตัวของเอ่อนี่เลยนะครับ เราก็ต้องหามาทั้งหมด เจ็ด อันเนาะก็จากที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดนะครับ คือมันไม่พอนะทุกคน อาจจะต้องไปฟาร์มนอกรอบอีกนะครับ ก็เอออาจจะต้องไปเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับตัวของ ticket เพื่อมาฟาร์มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองทำเต็มดูก่อนนะครับผมก็เลยหนึ่งสองแล้วก็มานี่ครับ เป็นอันหนึ่งเหลือหกอันนะครับ ก็ <laughs> หมดแล้วนะ ก็ เหลือหกเป็นห้านะครับ ก็เหลือแค่ห้าชิ้น โอเค ผมว่าจะต้องไปหาฟาร์มนอกลงนอกรอบนี่ครับสำหรับดาบตัวนี้เอาละครับ และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์มของมาตันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับตัวของดาบนะก็ใส่ gem เนี่ยผมก็ใส่ทั้งหมดไปทั้งหมดห้า gem นะครับ ไม่ใช่ห้าดิหก เจ็ด เจ็ด gem กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เวลเนี่ยอยู่ที่หกร้อยหกสิบสองนะครับอืมก็ skill จะใส่เป็น Storm Breaker นะครับเอาล่ะนะครับก็ skill ก็สำหรับดาบตัวนี้นะครับ ดาบ ยู อาร์ พัดเนี่ยเป็นดาบ Dagger นะสองสองสองอันเนี้ยนะครับ ก็ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า คิว เอ ที อาร์ นะครับ หรือว่าถ้าจิ้มมาก็นั่นแหละ หนึ่งจุดเก้าเก้า คิว เอ ที อาร์ นะ นี่นะครับคือ damage ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าวัดเรื่อง damage เนี่ยจะห่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ว่าดาบตัวนี้เนี่ยเลเวลอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสอง ครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกหกสอง นะครับ ก็เอ่อห่างกันมากไหมผมว่ามันก็มากครับ เพราะว่าเปลี่ยนหน่วยเลยนะครับ ก็จะไปดูว่าดาบตัวนี้เนี่ยมันสามารถดันไปได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการปั้นกันมาแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับว่าผม enchant เนี่ยตันแล้วนะครับ ก็เป็นเอ่อ Overpower Attack นะครับ สี่ แล้วก็ Loot ห้านะครับ Shadow Attack ห้า แล้วก็ไฟสามนะครับ อันนี้มี drop อีกอีกสิบนะทุกคน แล้วก็มี Sharpness อีกสิบ สิบสอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Shadow อันนี้นะครับ ก็เป็น สิบ แล้วก็เปล่าเป็นอีก สิบ นั่นเองนะครับ อันนี้คือตันแล้วนะทุกคน อ่ะ แล้วก็ส่วนของนะครับ Accessory เนี่ยผมจะใส่เป็นเซตนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วน Relic เนี่ยก็จะใส่เป็นแบบนี้นะ อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือ Relic ทั้งหมดแบบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ Relic ได้เยอะๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่กับเอ่อต้องมีกิลอยู่ด้วยนะครับเนี่ยแล้วนี้นะครับกิลเนี่ยสามารถบวกการใส่ relic ได้ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ talent นะครับ จะใส่ relic ได้เนี่ยก็ต้องอัพตัวของ talent แบบนี้นะเนี่ยด้านขวาเห็นปะ relic slot talent นะครับนี่ก็ให้เรามาทำการอัพได้เลยนะทุกคนก็ talent เนี่ยผมก็อัพอยู่แค่ ประมาณนี้นะครับผมไม่ไม่ไม่ต่างอะไรกันมากนะแค่เปลี่ยนสายอย่างเช่นนี่นะครับเป็นสามร้อยเนาะเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้คือสาย damage นะนี่สาย damage ผมจะมาลงที่ Shadow เอ้ยไม่ใช่ Shadow เดี๋ยวใส่ใส่ฉายาสองฉายานะครับแล้วก็ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับผมจะใส่เป็นเซต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตีเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าเลือดมอนเนี่ยจะเท่าไหร่นะอืมต่อนาทีนะครับก็ใช้ใช้ดาบสองเล่มแบบนี้นะครับเป็นเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของสายดาบของผมนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า damage เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับฉายาที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นฉายาตัวของปราสาทชั้นที่เท่าไหร่ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับก็จะบวกตัวของ weapon level เนี่ยเก้าสิบนะแล้วก็มีโจมตีของเงาอีกเก้าสิบนะครับก็คือบวกเก้าสิบ เก้าสิบแหละโอเคมาเดี๋ยวเราลองตีดูนะครับว่า damage เท่าไหร่นะ
เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่ม จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้ตัวกลางก็ต้องรอนาน เผลอๆเจอตัวกลางปลอมอีก ปวดหัวปวดหัว ใช้ เซฟโซน ดอท ซี โอ แพลตฟอร์มตัวกลางการซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคล มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow เป็นบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติไทย จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเชื่อถือได้อย่างแน่นอน สร้างห้องซื้อขาย ผู้ซื้อชำระเงินผ่าน เซฟโซน ดอท ซี โอ ผู้ขายส่งของจริง ตรวจสอบและยืนยัน จบ ซื้อขายผ่าน Partner Code จะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงอีกด้วย ซื้อขายครั้งแรกฟรีค่าธรรมเนียม สำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์ สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยไร้โกง เข้า เซฟโซน ดอท ซี โอ
ก็ตีมานะครับตอนนี้ ดี พี เอส ของผมอยู่ที่เอ่อสองร้อยกว่าเลยนะครับเนี่ยดูดิอ่าอันนี้คือ ดี พี เอส สองร้อยกว่าเลยนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีเงามาช่วยตีนะอันนี้คือดาบเฉยๆนะครับดาบเดียวๆเนี่ยครับดาบเดียวๆตีอยู่ที่สองร้อยนะครับสามสิบ สองร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนมันระเบิดนะบึ้มเป็น คิว ไอ นะครับเอาละครับนี่ก็เป็นชั้นที่ห้าร้อยสามสิบแล้วนะครับก็บอกเลยว่าเคลียร์ค่อนข้างไวนะครับเนี่ยผมก็ถ้าเริ่มตีไม่ไหวผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยตีนะห้าร้อยสามสิบนะครับเลือดมันเนี่ยยังลดอย่างรวดเร็วอยู่นะครับเพราะว่า checkpoint ของถัดไปนะครับใน dungeon ชั้นถัดไปเนี่ยจากที่เราอยู่ชั้นที่สองสิบห้าใช่ไหมชั้นเจนชั้นถัดไปที่เป็น checkpoint ของเราก็คือชั้นที่อ่าห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่อ่าห้าสามสามแล้วผมคิดว่าน่าจะถึงนะสำหรับเวลาที่ให้ให้มาแปดชั่วโมงด้วยนะครับเคลียร์แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่ห้าร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับครับแล้วก็เล่นแบบนี้ครับตีตีผ่านๆไปนะครับและแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยผมยังกดแค่ speed แค่หนึ่งนะทุกคนยังไม่ได้กดคูณสี่นะผมชั้นไหนที่ผมเริ่มเห็นว่าไม่ไหวนะอันนี้นะครับชั้นที่สาม สามหกนะผมเห็นว่าไม่ค่อยไหวแล้วผมกดคูณสี่มานะครับว่า damage เนี่ยมันจะได้แรงขึ้นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ดาบตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์นั่นเองนะครับมาผมสามารถอัพเลเวลดาบได้ปะอัพได้นะครับอัพได้ขึ้นอีกหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งเก้านะครับโอ้โหอัพแบบกระโดดกันเลยทีเดียวเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเคลียร์ไวมากนะครับแล้วตอนนี้นะผมก็ผ่านไปชั้นที่ห้าร้อย สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ขาดอีกประมาณ เก้า ชั้นนะครับ เพื่อจะไปถึง checkpoint ข้างหน้าเนาะ ผมคิดว่าน่าจะผ่านนะครับ น่าจะไหวอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวญาติตามก่อนนะครับ เพราะว่าอีกน่าจะนานเลยทุกคน เอาล่ะนะครับทุกคนก็ <laughs> สำหรับการที่ลงปราสาทนะครับ ห้าร้อย ชั้นนะครับ ก็เนี่ยจากที่รูปบอร์ดนะครับ ก็มีคนไปถึงเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะ คือมันกระโดดมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเนาะ อาจจะเล่นควบคู่กันนะครับ โอเค โอเค นะครับ เรามาดูของเรากันบ้างนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากนะครับจะติดอยู่ที่ชั้น ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็คือขาดอีกแค่นิดเดียวนะครับ ขาดอีกแค่ชั้นเดียวนะทุกคนถึงจะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าผมนะครับ ก็ไปกินข้าวไปทำอะไรมาแล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะครับ อยู่ที่ชั้น ห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็สำหรับสายดาบนะครับ ผมอาจจะอาจจะทำอะไรตกบกพร่องไปนิดนึงนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับสายดาบนะทุกคนก็หลังจากฟาร์มมานะครับ ก็ดาบเนี่ย damage ค่อนข้างแรงนะ เอาง่ายๆแรงแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระดับมันต่างกันเนาะ เนี่ยเป็น ยู อาร์ พัดเนาะกับอันนี้นะครับเป็น ยู อาร์ นะทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเนี่ย damage จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เลเวล หกเจ็ดเจ็ด เลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม เย้